ทำเมนูต้มยำหมูสับใส่ผักกาดดองกันค่ะวันนี้ เมนูนี้คือคิดอยากกินมาหลายวันแล้วค่ะ แต่ก็ไม่ได้ทำสักทีเมนูที่ทำง่ายเสร็จไวแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ
เป็นเมนู
เมนูนี้ว่าแล้วก็ตั้งหม้อค่ะ ใส่เครื่องต้มยำใส่น้ำลงไปรอให้น้ำเดือดแล้วก็ใส่หมูสับลงไปค่ะ ถ้าใครทำตามเมนูนี้ก็คือสามารถใส่หมูสับเป็นก้อนหรือว่าทำให้แตกๆก็ได้นะคะใส่หมูสับลงไปค่ะรอให้หมูสับสุกแล้วก็ตักฟองออกนิดหน่อยค่ะปรุงรสง่ายๆเลยนะคะ
เรา
ปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ ผงปรุงรสแล้วก็ชูรสนิดหน่อยค่ะ มีน้ำมะนาวด้วยนะคะ แต่สำหรับน้ำมะนาวเดี๋ยวเราจะใส่ตอนปิดหม้อนะคะ ปรุงรสเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ผักกาดดองของเราลงไปค่ะ ผักกาดดองนี่คือใช้ผักกาดดองตานกพิราบนะคะ ใส่ผักกาดดองแล้วก็ตามด้วยพริกแล้วก็หอมแดงค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดไฟค่ะ เติมน้ำมะนาวลงไป แล้วก็ผักชีต้นหอมลงไปค่ะ ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เมนูนี้อร่อยนะคะ ลองทำดูนะ ทำเป็นกับแกล้มก็ได้ด้วยนะคะ เมนูนี้ แต่วันนี้เราทำเป็นกับข้าวค่ะ มาค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว กินข้าวกัน